ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ครับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย9พารวยจะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับผมเมื่อคืนเนาะครับเนาะครับพี่น้อง FC หลายท่านอาจจะได้เฮครับผมครับหลายท่านที่พลาดโอกาสไปกะบ่ต้องเสียใจครับผมเขามาเจอคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ครับผมเพื่อจะบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะแนวทางครับผม ครับสำหรับเลขลาวครับผมที่ออกไปเมื่อคืนครับผม807 380ครับผม3ตัวตรงๆนะพี่น้อง380 2ตัวล่าง73ครับผมกับสำหรับ ID Line ครับพี่น้อง FC ท่านใดต้องการเข้ากลุ่มครับอย่าลืมเด้อครับผมแอดไลน์เข้ามาครับผมอยู่กับครอบครัวบ่าวแหลมพารวยครับผมครับอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องครับผมมีหวยหุ้นหวยฮานอยให้พี่น้องได้ติดตามได้รับชมอยู่เบิดมือครับผมมักชอบจังคอยพิจารณาบ่มักบ่ชอบกะมาอยู่นำกันนะครับเนาะครับ อ่ะสำหรับพี่น้อง FC ที่ครับผมรอคอยตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมขออนุญาตเนาะครับเนาะพาไปเบิ่งครับผมเลขลาวมื้อคืนนี่ครับผมบ่าวแหลมกับฟันให้พี่น้องไปที่8ครับผมเด่น8รอง1ครับฟัน81ครับเลขก็ออก80เนาะพี่น้องครับบ่าวแหลมจะเน้นให้พี่น้องอยู่เกือบทุกงวดเลยครับว่า ตัวเลขของบ่าวแหลมตัวเน้นนี่จะขึ้นจะลงแต้มหนึ่งแต่บ่รู้ว่าจะขึ้นจะลงตัวหน้าหรือตัวหลังเนาะครับเนาะครับ กะ ในใจก็คิดว่าสิเข้าตัวกันกับบ่เข้าเนาะครับเนาะกะมาเพียครับอยู่ไกลๆหมู่เพียนะครับ08เลข4ตัวซึ่งมันยากเนาะครับเนาะที่เราจะไปตัดเลนอ่ะฝากกันเอาไว้ครับพิจารณาดีๆเนาะครับเนาะครับสำหรับงวดนี้เข้ามาแล้วครับกดติดตามเอาไว้ครับมาเบิ่งครับของงวดใหม่จะมีตัวใดกันบ้าง ครับ อ่ะมาเบิ่งกันครับพี่น้องสำหรับเลขลาวพัฒนากันเนาะครับเนาะครับ
เดี๋ยวเซียนปาตานเพิ่นที่เป็นผู้ เขียนเนาะพี่น้องเนาะ
ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่จะถึงครับพี่น้องวันศุกร์ที่ 26 มกราคม 2567 ลาวพัฒนาครับผมครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะจะพาพี่น้องมาติดตามครับผมตัวเลขแนวทางของ บ่าวแหลมพารวย
ต้อง ครับเนาะ ของตัว
ครับ ครับมาเบิ่งเลขวิ่งกันเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยขีดเส้นทีเดียวเนาะครับเนาะ บนล่าง วิ่งรูด 7 กับ 2 ครับพี่น้อง
7กับ2เน้นบ่
ครับผม 7 กับ 2 ครับเดี๋ยวเน้นให้พี่น้องกัน เด่น 2 รอง 7 ครับผม ขีดเส้นมาซื้อคงนงแต่เนาะมาเบิ่งตัวฟันกันเลยพี่น้องการระมัดระวังเด้อครับผมบ่ค่อยมาดอกตัวเน้นจักเป็นจั่งใดขอให้มาเด้องวดนี้
ฟัน22เนาะ
ครับฟัน22ครับผมครับสำหรับตัวกันนะครับเนาะมีอีก3คู่3หางครับพี่น้อง72 20 82ครับผมครับเอาไปพิจารณากันอีก3คู่ครับผม
ถือว่าบ่หลายเนาะ
ครับ
4หาง
4หางครับสำหรับเลข3ตัวครับผม722 220ขออนุญาตเด้อครับผมเมื่อกี้ลืมเบิ่งหน้าจอโทรศัพท์เอาเลข4ตัวไปพิจารณาเบิ่งกันครับผม8491 0613
อย่างละสองหางบ่ เลขสามตัว
ครับผม สองตัว ครับ ครับ วันนี้ถือว่าให้บ่หลายหางเนาะพี่น้องเนาะ ก็พิจารณากันเบิ่ง
ครับ
ครับ สำหรับตัวเลขครับผม ตัวเน้นของเลข พี่น้องอาจจะว่ามันคนละสูตรเด้อพี่น้อง สำหรับเลขสามตัวกับเลขสองตัวนะครับเนาะ กับสี่ตัวนี่ครับผม จะคนละสูตรกันครับ ตัวเน้นของเลขสี่ตัวก็คือ 0613 ครับผม ครับ ติด 3 มา ครับ สำหรับเลขสองตัวก็พิจารณากันเบิ่งครับผม ตัวฟันก็มี 22 ครับผม เลขวิ่งเลขรูดงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวเน้นตัวฟัน ครับ
ก็แสดงว่า <coughs> ก็เน้น 22 กับ 20 เนาะ
แม่นครับผม
ก็เลขสามตัวก็พอดีตัว เลขสามตัวก็ซ้ำเน้นนั่นนั้นว่า 722
ครับ ครับผม
220
ครับ
นะครับ แต่ว่าที่สำคัญอย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้อง เลขเซียนบ่าวแหลมนี่ส่วนมากเข้าตัวกลับดิ
<laughs>
กลับไปนำก็ดีเนาะ
คันมันขึ้นแต้มลงแต้มก็
ครับ
ก็ระมัดระวัง 22 23 ไปจังซี่นำ
23 21 ลงมาจังซี่
ครับ ลงมา ครับ ขึ้นแต้มลงแต้มเบิ่ง
ครับ
คือเมื่อวานนี่ก็โชคหมานนำขึ้นแต้มลงแต้มแหละพี่น้องเพราะว่าเอา
ครับ
81 มาเป็นตัวอย่างครับผม บ่าวแหลมก็ขึ้นแต้มเป็น 82 แล้วก็ลงแต้มเป็น 80 ครับ ก็เลยโชคเลยหมานแหน่จักหน่อย
เอาแคปหน้าจอนะครับเด้อพี่น้อง ขอให้โชคๆ มันๆ กัน เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ ครับ เอา พ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าปังๆ เข้าตรงๆ เด้องวดนี้กับบ่าวแหลมพารวย หรือว่าเซียนป่าตาดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ
ครับผม ครับ สำหรับพี่น้อง FC ครับผม แคปหน้าจอกันเลยครับพี่น้อง อย่าลืมครับผม เอาไปเทียบเคียงกันเบิ่งนะครับเนาะ กับสำนักที่พี่น้องชื่นชอบกันครับ ตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมครับ ขอให้เป็นแค่เพียงแนวทางเนาะพี่น้องครับ การพิจารณาตัวเลขก็อย่าลืมครับผม รับชมคลิปขอให้ใช้วิจารณญาณในการติดตามในการรับชม ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญครับผม ครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาของพี่ของน้องทุกประการ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอให้พี่น้องโชคหมานปังๆ กับหวยลาวพัฒนาครับ งวดประจำวันศุกร์ที่ 26 มกราคม 2567 ตัวเลขแนวทางบ่าวแหลมพารวยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม